ค่ะ สวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อนเพื่อนทั้งหลายที่กำลังรับชมอยู่ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังกินน้อ Chanpen
อ่อมไก่
อ่อมไก่ เอา เครื่องปรุงมีหยังแน่ อ่อมไก่
ไก่ละตัวหลัก
ไก่นี่ตัวหลัก ที่นี่เครื่องแกงอ่อมเฮานี่
ก็มีหอม
ก็เป็นเครื่องหอมกระเทียม
หอมกระเทียม
ข่าตะไคร้ แล้วก็บักพริก นี่ละเป็นเครื่องแกงบ้านๆ เฮา แกงหยังก็ใส่อันนี้ละพี่น้องเอ้ย บัดนี้ อันนี้เป็นเครื่องแกง เครื่องที่เฮาสิเอาไปใส่ในหม้อต้มนี่ หรือใส่หม้อรวนไก่นี่ สักก่อน ก่อนเฮาสิอ่อมนี่ก็มีตะไคร้หั่นเป็นตอนๆ จั่งซี้ละ ข่า ใบมะกรูดจักหน่อย ผักที่ใส่บ่ ผักที่ใส่อ่อมนี่ใส่หยังก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาอยากได้อ่อมขมไปเลยจักหน่อย เฮาเลยใส่บักมะระขี้นก มันอยากขมจักหน่อย ใส่บักเขือ ใส่ฟักทอง ผักอันนี้ มันเป็นผัก เขาเอิ้นว่าลิปพินี แต่ว่าบ้านเฮานี่
ผักกาด
ผักกาดนั่นละ มันสิมีดอกน้อยๆ มีรสขมนิดหน่อย เป็นผักกาดดอก แล้วก็มีซุกินี่ นี่คือซุกินี่คล้ายๆ บวบบ้านเฮานี่ล่ะ ผักอีตู่ บัดนี้แกงอ่อมแล้วเฮาอยากให้น้ำมันเป็นข้นจักหน่อย เฮาก็ใส่น้ำข้าวเบือ ก็ได้จากข้าวเหนียวไปแช่ แล้วก็ไปปั่น ปลาแดกนี่เป็นปลาแดก Chanpen ลาวเฮ็ดเองเด้อค่ะนี่ การเฮ็ดก็สิสอนไว้ในคลิปต่อไปนี่ล่ะค่ะ เอา บัดนี้เฮาก็เริ่มคั่วเลย คั่วไก่ เอาไก่ลงกระทะเลย กับเครื่องแกงพร้อมกันไปเลย คั่วใส่กันไปเลย ส่วนอีกหม้อหนึ่งเฮาก็ต้มน้ำไว้ฮ้อนๆ คั่วเสร็จแล้วเฮาสิใส่หม้อแกงอ่อมเลยเด้อ บัดนี้ข่าตะไคร้นี่ เฮาก็สิคั่วใส่กับไก่เลยเด้อ ที่เฮาบอกไว้ในขั้นตอนแรก นี่คือการรวนไก่ คั่วไก่ธรรมดานี่ละ ให้มันหอมๆ ไปกับเครื่องแกง เครื่องแกงอ่อมบ้านเฮานี่ ข่าตะไคร้บักพริกหอมกระเทียม คันแม่นอันบักพริกคันแม่นใส่บักพริกแห้งพริกแห้งสีแดงหน่วยใหญ่ๆเอาไปแช่น้ำมาตำกลายเป็นพริกแกงเลยคันตำผสมกับกะปิกลายเป็นพริกแกง ทั้งแกงไทย บ้านเฮาเลยเด้อ อันนี้แกงอ่อม เครื่องก็คือกัน พอเฮาคั่วหอมได้จักหน่อย เฮาก็สิเอาไปใส่ ในหม้อต้มเฮาต้มน้ำเตรียมไว้แล้ว มันจังบ่เสียเวลาเฮาก็คั่วให้มันหอมไปหลายเติบพุ่นละ จัก5 นาที เอาตอนนี้เฮาก็มาตอนภาคที่สองเด้อ อันสำหรับเกลือที่เฮาใส่เด้อเฮาใส่เกลือ Himalayan pink salt เป็นเกลือมาจาก อันฮิมาลายันเด้อ เกลือนี่สิเป็นสีชมพูจักหน่อยเฮาก็มาใส่จอกน้อยๆบัดนี้ในครัวนี่เฮา คั่วไก่นี่ได้แล้วเฮาสิใส่ ปรุงเครื่องใส่จักหน่อยเด้อในขัวไก่นี่ เฮาก็ตักน้ำที่เฮาอันนี้ไว้ ใส่เกลือเข้าไป เครื่องซ้อนเด้อเฮาบ่ใส่หลาย มันสิเค็มน้ำปลา ปลาแดกเด้อ Chanpen ใส่จักหน่อย ปลาแดก Chanpen เราเฮ็ดเองเด้อเดี๋ยวสิลงในคลิปให้เบิ่งใส่ไปจักหน่อยก่อนลองชิมซะก่อน เฮาใส่เครื่องปรุงไปแล้ว บาดนี้เฮาเอาอันนี้ละ เอาไปใส่ในอัน หม้อเลยบัดนี้ หม้อแกงนี่เฮาเลื่อนมาเตานี้เลยมันจังแห้ง เอา Chanpen ยื่นมือมาปิดไฟกันนะถึงบ่ เอาบ่ถึงปิดเอง นี่ล่ะ ไก่เฮาก็สิหอมเครื่อง แกง เสร็จแล้วบาด ผักเฮาสิใส่ตอนใดล่ะ Chanpen ตอนนี้เลยบอก
บ่ ต้องเอา ให้มันเดือด
Chanpen เราบอกว่าให้ไก่มันสุกจัก 90% จังใส่ผัก ผักนี่เฮาคลุก 10%
แต่ว่าอันใส่ที่แรกกับฟักทองกับมะเขือกับอัน
เอาบัดนี้ผักใดที่มันอยากสุกยากเฮาใส่เข้าไปก่อนก็มี มะระขี้นกค่ะ มะระขี้นกเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยสมาสิ ขมอำลำแต่แซ่บแท้น้อ ใส่ฟักทอง ตอนนี้ไก่เฮาก็สุกได้ 90% แล้ว ใส่บักเขือ โอ้ แกงอ่อมเฮาก็สิแซ่บแท้น้อมื้อนี้ แล้วก็ผักกาดอันนี้ ใส่ลง
นี่เด้อันนี้
ทีหลังทีหลัง
ซุกินี่
ซุกินี่ เอาให้เดือดจัก2 นาทีเฮาผักกาดใส่ลงไป
ต่อเนื่องก็ทายจะต้องนะ
พริกหลอใส่ลงไปเลย ใบบักกูดเฮาใส่ที่หลัง
ไปพร้อมกันครับ
พร้อมๆกันกับผักอีตูพุ่นละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้มันเดือดขึ้นมาเฮาซิมจักหน่อยแล้วเฮาก็สิเติมน้ำปลาแดก น้ำปลาลงไปเด้อ เอามาฮอดช่วงสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยผักกาดเฮาก็ใส่ลงไปแล้ว สุกพอดีแล้วบาดนี้เฮาก็สิใส่ พอดีตอนใส่ผักกาดลงไป มันอยากจางจักหน่อย ใส่ปลาแดกเข้าไปจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้เฮาก็สิใส่ข้าวเบื่อให้แกงอันนี้เฮามันเป็นน้ำ ข้นจักหน่อย พอใส่ข้าวเบื่อลงไป ใบบักกูดเฮาก็ใส่ลงไปเลย พอใส่ลงไปน้ำมันเดือดๆข้าวเบื่อก็สิสุกพอดี บ่ได้ใส่เวลาโดน เสร็จแล้ว ผักอีตู ผักอีตูเฮาหน่อยเฮาก็ใส่ผักโหระพาลงไปเติมกัน แกงอ่อมเฮาก็ แซ่บได้การตักใส่ถ้วยเสิร์ฟเด้อพี่น้องเอ้ย ตักใส่ถ้วย ให้พี่น้องเบิ่งก่อน ตักเอาตอนฮ้อนๆนี่ละ โอ้ยสมาฮ้อนเป็นตาแซ่บแต่น้อคุณนะ ไก่นี่เฮาใส่ส่วนขาทางเทิงนั่นเด้อ
เออ อือหือสวย
เป็นตาแซ่บบ่ดี Chanpen
โอ้ สุดยอด
เอา Chanpen ลองชิมเบิ่งจักหน่อยกันนะ
น้ำปลาก็ต้อง
โอ้ Chanpen ว่าใส่น้ำปลาจักหน่อย เฮาก็ตื่มลงไปในนี่โลดนิดนึง ใส่ลงในหม้อจักหน่อย เอาน้ำปลาแดกเขาเหลือหน่อยนึง ใส่ลงไปจักหน่อย
ใส่ไปเลย บ่ต้องน้อยล่ะ
เอาบาดนี้ เอายกไปกินได้ เสร็จแล้ว เรียบร้อย